ครับสวัสดีครับก็มาพบกันในหวยฮานอยนะครับ ก่อนอื่นเรามาฟังคำเตือนก่อนนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการชมคลิปเป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ขอให้รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เอาละครับเรามาดูกันนะครับ หวยฮานอยประจำวันที่สิบหกนะครับ ฮานอยมัดรวมนะครับก็จะเด่นเจ็ดนะครับ เจาะก็จะมีเจ็ดสอง เจ็ดสามแล้วก็เจ็ดห้านะครับ ส่วนฮานอยคู่มิตรก็จะเด่นสองนะครับ ตัวเจาะก็จะมีสองแปดกับสองเก้านะครับ มาครับเรามาดูผลของวันนี้นะครับวันที่สิบห้านะครับ <coughs> ในวันที่สิบห้านะครับฮานอยมัดรวมเด่นหกนะครับ ตัวเด่นก็จะมีหกสามกับหกสี่นะครับรองก็จะเป็นหกหกนะครับ ก็ปรากฏว่าวันนี้เข้ามาเลยนะครับ หกสี่นะครับ ในเฉพาะกิจและก็ ปกติล่างนะครับเข้ามาสองที่นะครับ ก็ คงมีคนจะได้เฮกันบ้างนะครับ ส่วนฮานอยคู่มิตรนะครับเด่นเจ็ดนะครับโอ้โหมากันนะครับแต่ว่ามาเป็นหลักหน่วยนะครับ เจาะเจ็ดห้ากับเจ็ดหกนะครับ เด่นเจ็ดห้ารองเจ็ดหกนะครับ ก็ไม่เข้าให้นะครับวันนี้ ก็ มาดูอีกทีโอ้โหห้าห้านะครับเสียดายนะครับนี่ของเมื่อวันที่สิบสี่นะครับ รองห้าห้าเด่นหกนะครับก็เอาของวันนั้นออกมาเลยนะครับ หกสี่ของวันที่สิบสี่นะครับมาออกวันนี้นะครับเมื่อวันที่สิบสี่ หกสี่กับหกห้าเป็นตัวเด่นนะครับหกเจ็ดเป็นตัวรอง ก็วันนี้มาเข้าหกสี่นะครับก็หกสามหกสี่เป็นตัวเด่นนะครับหกหกเป็นตัวรองนะครับ ก็มาสองที่นะครับก็ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้นะครับเจ็ดห้านะครับ เจ็ดห้าก็มาอยู่ในสูตรนี้นะครับในฮานอยมัดรวมนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่าแล้ว ยังไงก็ช่วงท้ายคลิปแล้วผมก็จะมาเน้นตัวเด่นให้นะครับ ก็จะเด่นเจ็ดสองนะครับ แล้วก็เจ็ดห้านะครับ <coughs> นั่นเลยครับผมก็ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ก็จะมาหรือเปล่านะครับเจ็ดห้าเนี่ย แต่ที่รู้ๆก็ตัวเด่นของวันที่สิบสี่นะครับหกสี่นะครับ ก็มานะครับก็ไม่รู้ว่ามันจะเข้าให้หรือเปล่านะครับเจ็ดห้าเนี่ย ส่วนฮานอยคู่นี้นะครับก็จะเด่นสองแปดนะครับรองสองเก้านะครับ ก็ยังไงก็อย่าใช้วิจารณญาณทุกครั้งนะครับใช้สตินะครับเพื่อจะได้มีสตางค์สวัสดีครับ